สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับแอปพลิเคชันมณีแดง ในส่วนของยอด All Sale นะครับ นี่เราสามารถกดไปดูประวัตินะครับ ประวัติค่าคอมของเดือนก่อนๆได้นะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้นะ ผมจะให้ดูนะครับของกันยายนนะครับ กันยายนจะสังเกตว่านะครับ All Sale ฝั่ง Star เนี่ย 56.21 All Sale Super Star นะครับ 1,541.7 อันนี้คือ 10 วันนะครับ เพราะว่าผมขึ้นตำแหน่งซูเปอร์สตาร์วันที่ 20 แล้วนะครับ 20 กันยา อันนี้ก็คือเป็น All Sale 10 วันสุดท้ายนะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูของตุลาคมกันบ้าง เดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ ตุลาคม All Sale ฝั่ง Star 460 นะครับ All Sale Super Star 17,000 นะครับ เยอะไหม ต่อไปนะครับ All Sale ของพฤศจิ ในฝั่ง Star นะครับ 488 Super Star 12,000 นะครับ ต่อไปเดือนล่าสุดก็คือธันวาคมนะครับ ธันวาคมนะครับ All Sale ฝั่ง Star ได้ 440 นะครับ Super Star ได้ 12,847.38 นะครับ จะเห็นว่านะครับมณีแดงนะ ใครได้ทำนะครับ โชคดีมากๆ